นะฮะสิงห์สามขวัญมาจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ
ครับ ครับ
เอ๊ะมูลค่าราคาเล่นหาเป็นไงครับจันโอครับ
ก็ซื้อขายกันในท้องตลาดทั่วไปตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ไม่ถึงห้าหมื่นนะครับไม่เกินไม่เกินไม่เกินห้าหมื่นครับ
ไม่ถึงห้าหมื่นไม่เกินห้าหมื่นนะฮะ แล้วเอ่อองค์นี้ได้เปิดไหมฮะองค์นี้
อ๋อไม่ได้เปิดครับเหลือเหลือเหลือไว้ใช้มั่งครับ
เอาไว้ใช้ อ๋อขายมาหมดแล้ว
ขายหมดแล้วครับ
เขาเรียกว่าขายรับประทานหมดแล้ว
เขาก็ให้มา มีอีกเขาให้มาอีกสองอันสามอันบอกว่าเออมาใช้มาใช้ไม่ได้มาขายนะมาใช้มาติดตัว
ครับ อืมแต่เราแต่เราเอามาใช้จริงๆไหม
เขาก็ให้มาอีก ก็เนี่ยอยู่ในคอ
อืม ไม่แล้วอีกสองดอกล่ะ
ก็อยู่ในรถ
อืม
อยู่ในรถก็อยู่ในบ้าน
เอออย่าเอาไปขายล่ะต้องไว้ใช้นะ
อืมพูดแล้วพูดกับแกแล้ว
<laughs> โอ้โหลูกอม
พระครูลืมพระครูลืม
เรื่องอะไรเนี่ย อันนี้ข้างในเป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
นี่ก็สิทธิ์พระครูลืม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับ วันนี้ผมไม่ได้ออกเอ่อสนามพระเครื่องนะครับไม่ได้ไป ขายพระกองนะฮะวันนี้ เนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับ มาจัดเตรียมงานนะครับประกวดพระเครื่องนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับผมผมนอกจากจะขายพระกองแล้วนะฮะผมก็ยังมีอาชีพนะครับเป็น organize นะครับผมรับจัดงานประกวดนะฮะจัดงานเกี่ยวกับ จัดแสดงโชว์นะครับพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆนะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นงานประกวดพระเครื่องงานใหญ่เต็มรูปแบบ น่าจะเป็นงานแรกของปีนะฮะในแวดวงงานประกวดพระเครื่องภูธรนะฮะถ้าไม่ไม่นับรวมงานประกวดพระเครื่องบางกะปิที่ผ่านมานะครับผม ก็ที่นี่คือสนามกีฬานะฮะ อบจ.จังหวัดสิงห์บุรีเป็นโดมอาคารอเนกประสงค์นะครับผม ซึ่งโหมีขนาดกว้างมากนะฮะ ครั้งนี้รู้สึกจะเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับครั้งที่สามนะฮะสำหรับทีมงานนี้นะครับผม ก็ บางท่านอาจจะ ยังยัง กินกันเลย งานประกวดพระเครื่องเนี่ยเขาเริ่มต้นยังไงกะเตรียม งานยังไงนะครับผม ก็นี้เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูว่าคือ เริ่มจากการจัดโต๊ะนะฮะต่างๆจากเวทีนะครับเดี๋ยวผมจะได้ถ่ายให้ดูขบวนการทั้งหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นทีมงานนะฮะ เรียกว่าโต๊ะหน้าขาวนะครับมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับผม อันนี้ก็เป็น น้อยนะฮะ น้องชายผมเองนะครับผม เอออ่า เอาโต๊ะมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ แล้วก็ร่วมงานกันมานานหลายปีนะครับผมกับทีมงานชุดนี้นะครับ
ทีมงานมาตรฐาน มากด้วยประสบการณ์
น้อย
ครับผม
ทั้งหมดเอามาลงกี่ตัวโต๊ะวันนี้
สามร้อยห้าสิบตัว
อืม คือโต๊ะเนี่ยปกติเนี่ย ถ้าเป็นงานปกตินะครับ เราต้องลงประมาณเจ็ดร้อยตัวนะครับผม เราต้องลงประมาณเจ็ดร้อยตัว
ร่วมงานกี่ปี
ฮะ
ร่วมงานกันอะโอ้โห
<laughs>
ที่งานนะ
อันนี้ก็น้องแอ๊ด ออโต้นะครับผม
ถ้าถ้าถามว่ากี่ปีก็พอนึกออกได้
ครับผม
แต่ถามว่ากี่งานผมจำไม่ได้
<laughs>
อย่าไปทำงานพี่จำไม่ได้อะ
ครับ
จำไม่ได้เรางานอะ
คือสถานที่เนี่ยกว้างใหญ่มากนะครับ ดูอาคารอเนกประสงค์นะฮะ ดูครับ ที่อบจสิงห์บุรีนะครับ
เหตุการณ์ปกติ ถ้าเหตุการณ์ปกติอย่างเงี้ยนะ
ครับ ต้องเจ็ดร้อยตัวนะครับผม
เจ็ดร้อยครับ
แต่วันนี้เราเอามาแค่สามร้อยห้าสิบตัวนะฮะ เพื่อว่าจัดระยะห่างนะฮะ แล้วก็จำกัดจำนวนคนนะฮะ คือคนเนี่ยก็ให้ได้หมุนเวียนได้เนี่ย อยู่ในเนี้ยประมาณห้าหกร้อยคนนะฮะ คือกฎหมายห้าหกห้าร้อยคนนะฮะ แต่ทางสาธารณสุขอาจจะอารมณ์อร่วยให้เราได้ประมาณหกร้อยอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ว่าคือเราก็จะขึง ขึงเชือกนะครับ โดยรอบนะฮะ แล้วก็ท่านที่เกินนะ เกินจำนวนหกร้อยก็ไปอยู่ด้านนอกนะครับผม
มีใต้ร่มไม้
ครับ อ่า แล้วก็มีหลายโซนนะฮะ
ใต้ร่มไม้ อากาศเย็นไม่ร้อน
ก็ค่อนข้าง เรียกว่า น่าเห็นใจนะครับ พี่น้องที่ จองโต๊ะเข้ามาจากทีมงาน จากโต๊ะนะครับผม
สมบูรณ์แบบพี่ห้องน้ำอยู่ใกล้ด้วย
อืม อืม
ไม่ต้องเดินไกล
ครับ โอ้
สวัสดีครับ
<laughs> อ่า นี่ก็เป็นอาจารย์โอ๋นครสวรรค์นะครับผม ก็เป็นเหมือนกับ ผู้จัดการนะฮะ ดูแลต่างๆ ทั้งระบบเลยครับ ตั้งแต่โบกรถ ยันเอ่ออ่าทุกอย่าง
ทุกอย่างครับบริการให้ทุกอย่างครับ
ขยะเก็บขยะ
อุ้ย
ขยะด้วย
เก็บขยะด้วย
อ่ะ
ทำความสะอาดพร้อม
ครับผม ก็นี่ฮะ ในเมื่อช่องของเราเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ เราก็เจออาจารย์โอ๋นครสวรรค์เราก็นี่ฮะ คนนครสวรรค์
สิงห์พ่อเดิมครับ
สิ่งพ่อเดิมนะฮะ
ราคาพี่
โอ้เป็นเป็น เขาเรียกยังไงคือคือผมไม่ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ว่าสิง
สิงห์สามขวัญปากเจาะ
สิงสามขวัญปากเจาะ อืมเลี่ยมทองซะด้วยนะฮะ อันนี้แชร์เลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับแท้ครับ
แชร์เลยผมดูไม่เป็นนะฮะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเอามาหลอก เอฟ ซี ผม
ได้ครับได้ครับ
<laughs> เอ่อ
อันนี้เป็นสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์สวยสมบูรณ์นะฮะสิงห์สามขวัญมาจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ
ครับ ครับ
เอ๊ะมูลค่าราคาเล่นหาเป็นไงครับจารย์โอ๋ครับ
ก็ซื้อขายกันในท้องตลาดทั่วไปตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ไม่ถึงห้าหมื่นนะครับไม่เกินไม่เกินไม่เกินห้าหมื่นครับ
ไม่ถึงห้าหมื่นไม่เกินห้าหมื่น นะฮะ แล้วเอ่อองค์นี้ได้เปิดไหมฮะองค์นี้
ไม่ได้เปิดครับเหลือเหลือเหลือไว้ใช้มั่งครับ
เอาไว้ใช้ อ๋อขายมาหมดแล้ว
ขายหมดแล้วครับ
เขาเรียกว่าขายรับประทานหมดแล้ว <laughs> แล้วนี่อะไรฮะเนี่ย
อ่า
เหมือนเป็นอะไร
สีพึ่งครับ
ขี้ผึ้งหลวงพ่อทาบป่ะ
หลวงพ่อทาบครับ
หลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่ง
ครับ
โอ้โห นี่พุทธคุณด้านไหนฮะขี้ผึ้ง
สายเมตตาครับ
สายเมตตามหานิยม
ครับ
อ่านะฮะ
นี่
มีของอาจารย์มีอะไรไหมมีอะไรโชว์อีกไหมเออ
นี่นี่นี่
ไหนๆก็ได้ไหนแล้วคือเราไม่ใช่ว่าเราจะถ่ายเกี่ยวกับงานประกวดอย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างหลังไม่ต้องดู
ซ่อนอยู่ข้างหลังนี่ครับ
ก็ อาจารย์โอ๋นครสวรรค์นะฮะอาจารย์โอ๋นครสวรรค์อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกนะฮะ
นี่ซ่อนอยู่ข้างหลังครับ
อันนี้
เอามาโชว์มาโชว์กันนะฮะอ่ะ นี่อะไร สมเด็จ โอ้โห สมเด็จนี่ แท้แต่ไกลเลยดูง่ายเลยนะฮะ อันนี้เลี่ยมทองด้วย
ครับ
ทองแท้ไหมเนี่ย
แท้ครับ
<laughs> ผมนึกว่าเออเอากรอบแบบไมคอนมาหลอกผม <laughs> เออ สมเด็จวัดเกต
วัดเกตเจ็ดชั้นนิยม
เจ็ดชั้นนิยมสุดเลยไหมวัดเกตเนี่ย
มันมีนิยม A กับนิยม B
อันนี้นิยม A หรือนิยม B ครับ
นิยม B ครับ
นิยม B นะฮะ อาจารย์โอนครสวรรค์
สมัยก่อนเลยจะมีเซียนรุ่นเก่าเขาบอกว่าใต้ฐานจะต้องมีลูกไก่
อ่า
อ่านั่นคือนิยม A
ครับ
อ่าองค์นี้ไม่มีก็คือเป็นนิยม B
ไม่มีลูกไก่
อ่า
อืม อ่ะ องค์ต่อไปองค์ต่อไป หลวงปู่สุข
สุก
อ่าหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะอ้าวพันคอแล้วฮะเดี๋ยวอาจารย์โอ๋นครสวรรค์
คล้องสองคอ
ฮะ อาจารย์โอ๋ก็เป็นเรียกว่านักนิยมสะสมพระเครื่องนะครับเรียกว่า มีชื่อเสียงนะฮะอยู่ในแวดวงวงการพระเครื่องและงานประกวดนะฮะจัดงานประกวดนะครับเป็นประธานจัดงานก็หลายงานนะครับผม นี่ก็เป็นหลวงปู่สุขนะครับผม
ครับ
วัดปากคลองมะขามเฒ่าโอ้โหนี่สภาพแบบผิวหิ้งเลยนะฮะสภาพใช้หน่อยผิวเปิดอันนี้เรียกว่าพิมพ์อะไรครับอาจารย์โอ๋ครับ
พิมพ์ประภามณฑลครับ
หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์ประภามณฑลนะฮะ อืม ครับมีอะไรให้ชมอีกไหมฮะ หมดแล้ว
ครับ
โอ้โห อาจารย์โอ๋ครับเออ คิดว่า เอฟ ซี เรียกว่าเอ่อแผงจรยุทธ์จะมาเยอะไหมครับงานนี้ ทั้งๆที่เรากำหนดกำหนดโต๊ะไปแล้ว
ยอดนี้ เราบริการเต็มที่ครับจัดเต็มรูปแบบ
อืม อืม
ก็อยากให้พี่น้องที่ไม่มีแผงจรยุทธ์
อืม
วางโต๊ะแดงแต่ว่าสามารถเข้ามา
ซื้อขาย
เดินซื้อขาย
อ่า
ในงานได้
คือไม่ได้วางก็ขอให้มาซื้อมาขายเนาะ
ครับ
คือเราก็ต้อง เรียกว่าขอโทษที่จะสามารถทำได้จำกัดจริงๆนะฮะเรียกว่าโต๊ะเนี่ยจากเดิมที่เราวางได้พันกว่าเนี่ยเราต้องหดมาเหลือแค่ ไม่กี่ร้อยตัวนะครับผม
ครับ
นะฮะอืม ก็ยังไงก็ฝากอาจารย์โอ๋นะครับ
ครับ
ดูแลนะพี่น้องแผงจรยุทธ์เราด้วยนะครับผม
ครับได้ครับได้ครับบริการเต็มที่ครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณสำหรับการให้ชมพระครับผมอาจารย์โอ๋สวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับครับ
ครับน้องแอ๊ด ออโต้ก็นอกจากจะนะฮะ ขายพระแล้วนะครับ วางแผงพระแล้วนะครับ ก็ยังนะฮะมา ทำงานช่วยผมในส่วนของการ เรียกว่าคอยดูแลนะครับ พี่น้องแผงจรยุทธ์ วันนี้เราจะมาดูนะฮะพระในคอของน้องแอดนะครับ ผม อ่ะ แอดขอดูพระหน่อย ใช้อะไรนะครับผม โอ้โหนะฮะ หลวงพ่ออะไรครับเนี่ยน้องแอดครับ
หลวงพ่อเฉลิมครับพวงนิมิต
หลวงพ่อเฉลิมวัดตรงนี้
สาแก้วสาแก้ว
ปากแก้ว
ครับเพิ่งเข้าเพิ่งรู้จักท่าน ก็
อันนี้หล่อโบราณ
ใช่ฮะกฐินปีที่แล้ว
อืม
โค้ดจำเลิก
อันนี้ราคาเล่นหามีมีไหมฮะ
ไม่ได้เปิดครับ มีครับแต่ผมไม่ได้เปิด
คือคือเขาเล่นกันเท่าไหร่อย่างนี้โดยทั่วไป
ก็หลายตังค์ครับ
เขา
หลายตังค์
เขาสร้างสร้างเยอะไหมฮะ
สองพันกว่าองค์
อืม
สองพันกว่าองค์ แต่ตะกรุดนี้ไม่รู้ที่
อ๋อตะกรุดไม่รู้ที่นะฮะ
ตะกรุดเป็น
โอ้เก่ามากเลย
เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ ของตาปูปู
โอ้
ปูปูพ่อพ่อของพ่อนะ
อืมนะฮะ
อ่ะพ่อของพ่อนะฮะ
อ่าเล่าเล่าหน่อยเล่าประสบการณ์หน่อยเล่าประสบการณ์หน่อย
ก็ไปขอเขา
อืม
เขาไม่เคยให้ใคร
อืม
ก็ไปขอเขาบอกว่า พ่อมีอะไรให้ผมบอก บอกก็มึงอยากได้อย่างไปยกพานมาดู
อืม
ก็ยกพานลงมา
อืม
เขาก็ให้มา มีอีกเขาให้มาอีกสองอันสามอันบอกว่าเออมาใช้มาใช้ไม่ได้มาขายนะมาใช้มาติดตัว
ครับ อืมแต่เราแต่เราเอามาใช้จริงๆไหม
เขาก็ให้มาอีก ก็เนี่ยอยู่ในคอ
อืม ไม่แล้วอีกสองดอกล่ะ
ก็อยู่ในรถ
อืม
อยู่ในรถก็อยู่ในบ้าน
เอออย่าเอาไปขายล่ะต้องไปใช้นะ
อืมพูดแล้วพูดกับแกแล้ว พูดกับแกแล้วไม่เอา
<laughs>
พูดแกแล้ว
เออ
แล้วก็มี
อืมไหนไหนไหนมีอะไรอีกฮะ โอ้โหลูกอม
พระครูลืมพระครูลืม
เครื่องอะไรเนี่ย อันนี้ข้างในเป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
นี่กสิทธิ์พระครูลืม อันนี้เจ้าของเขาบอก
โอ้แล้ว ถักเชือก อันนี้
ไม่รู้ผมก็เอามาอย่างนี้แหละเจ้าของ
คือได้มาอย่างนี้เลย
ก็ ไปเจอมาอย่างนี้เขาก็บอกมาว่าเป็นพระครูลืมผมก็จำก็จากเขามาพระครูลืม
อืมเขาบอกว่าครูลืมเราไม่รู้ลืมไม่ลืมเราไม่รู้นะฮะ
ครับ
แต่เราจำมาแล้วนะฮะ
ใช่ แต่อันนี้ก็เป็นอันนี้
<laughs> อันนี้ได้มาจากไหนได้มาจากไหนครับน้องแอดครับ
โหนานพี่
อ๋อเรียกว่าใช้ติดคอเนี่ย มีคนมาฟิตให้ราคาบ้างไหม
ไม่มีถามแต่ไม่เปิด
อ๋อคือคือเราไม่เปิดราคานะครับ
ใช่
ฮะก็
นี่อันนี้นี่ประมาณห้าปีแล้ว เม็ดเนี้ย
อ๋อนะฮะ เมนเมนนี้นะคล้องมาห้าปี
สมัยเพื่อนผมยังอยู่อ่ะเพื่อนรุ่นพี่อ่ะ
อืม
เพื่อนรุ่นพี่อยู่อ่ะ
อืม
ก็เสียไปกี่ปีแล้วนะสี่ห้าปีแล้ว
ครับ มีประสบการณ์อะไรกับเรียกว่าวัตถุมงคลที่ที่คล้องใช้บ้างครับน้องน้องแอดครับผม
มันมีเรื่องหลายๆอย่างครับ ถ้าเราจะมีเหตุอะไรเนี่ยมันจะมีปัญหา
อืม
บางทีก็เป็นลงที่รถบางทีก็เป็นที่ว่าเราลืมนู่นลืมนี่ อะไรเงี้ย
อืมอืม
มันตังหงิดตังหงิดใจอ่ะ
อ
มันอืยู่ที่บุคคลนะ
ม อืม
อันนี้มันอยู่ที่บุคคลแล้วแต่ว่าจะเป็นเหตุในเรื่องด้านไหนด้านใน
อืม อืม
ด้านไหน
ครับผม
เราจะบ่งชี้ชัดไม่ได้ว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่
อืม
บางสิ่งบางอย่างพุทธคุณของหลวงปู่เขาหรือว่าของที่เราใช้อ่ะ
ครับ
มันจะบ่งบอกของเขาเองว่า สื่อกับตัวที่ผู้ใช้อ่ะ
อืม
มันจะเป็นยังไง ถ้ามันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ร้ายแรง ถึงขั้นไหนอย่างผมก็ถ้า ถ้ามีเรื่องไม่ดีก็ถ้าเป็นหนัก ก็อาจจะเลือดออกไปเดินเตะโน่นเตะนี่เลือดออกไป
อืม
บางทีเดินทางก็จะมีบอกอะ
อืม
เจ็บป่วยอะไรเงี้ยมี
แต่ว่าอะไรเรียกว่าอุบัติเหตุหนักๆอะไรเงี้ยไม่เคยเจอนะฮะ
เจอหนักไหมเจอหนักสมัยนานแล้ว
ในอืม อืม
สิบกว่าปีอะหนัก
ครับ
แต่ว่า <coughs> ก็เนี่ยอย่างเนี้ย เรื่องไม่ดี
ครับ
อ่าบาดมือเย็บไปแปดเข็มเก้าเข็ม
อืม
เย็บนอกเย็บใน
คล้องหลวงพ่ออะไรอยู่ตอนนั้นอ่ะ
นี่ครับ
อ๋อนะฮะ
เขาเรียกว่าหนักเป็นเบา
อ๋อความหนักเป็นเบานะครับผม
ความเชื่อความเชื่อความเชื่อในการ
อืม นะ
ห้อยพระวัตถุมงคลหลวงพ่อใดๆทั้งสิ้นถ้าเรานับถือแล้วก็ ถ้าเกิดเหตุอะไรอ่ะมันส่วนมากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คนโตคนเฒ่าคนแก่เขาจะบอกว่า
อืม
จากหนักเป็นเบาแต่
อืม
เชื่อไว้บ้างก็ดี อย่าละทิ้งในสิ่งที่คนเฒ่าคนแก่เขาไม่เชื่อ
ครับ
มันมี
เออ
เหตุและผลของเขา
พี่อยากจะ เออย้อนย้อนย้อนไปดูไอ้ หลวงพ่อเฉลิมอีกทีน้องแอดนะ คือท่านเป็นพระใหม่ที่กำลัง เกจิยุคใหม่ที่ว่ากำลังโด่งดัง
อ่าครับ
อืม
สี่ห้าปีแล้วฮะ สี่ห้าปีแล้ว
คือบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก บางคนนะฮะที่ว่าเขาเขา
เข้าไปดูหน้าเฟซผม แอ๊ด ออโต้ฮะมันจะมีอยู่แล้วก็
อืม
มีกลุ่มอยู่
อืม
ผมก็ไม่เชื่อ แรกๆผมไม่เชื่อผมไปถึงผมเห็นเลยผมรู้เลย
อืม ตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยหลวงพ่อเฉลิมเนี่ย
แปดสิบกว่าแล้วพี่
เท่าไหร่นะแปดสิบกว่า อืม
แปดสิบกว่าเป็นพระสมถะแล้วก็
ก็ดังระดับประเทศแล้วมั้งตอนนี้ท่านอะ
ก็มีคนเข้าเข้าหาหลายเยอะ
เป็นเป็นแค่เกจิระดับประเทศ
เข้าเข้าหาเยอะฮะตอนนี้เข้าหาเยอะงานปลุกเสกพระ กฐินนี่แหละ รุ่นนี้แหละ
ครับ
เคี้ยวหมากพันเม็ด
เขียวหมากพันกว่าเม็ด
แจกลูกศิษย์ลูกหา
โอ้โห เพื่อลูกศิษย์ลูกหาเพื่อจะได้แบบชานหมากนะไปไว้บูชา
ใช่ใช่พันเม็ด
อ่านี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับ ของหลวงพ่อเฉลิม วัดพวงนิมิตรจังหวัดอะไรนะ
สระแก้ว
สระแก้วนะ
สระแก้ว ปาฏิหาริย์เห็นกระตามาสามสี่รอบ
อ่าเล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
ครึ้มมาเนี่ยท้องฟ้าครึ้มมาเนี่ย
ครับ
เขามีปลุกเสกพระหลวงพ่อเขา มนต์คาถาเขาว่าผมไม่รู้บทไหนไม่รู้ว่า
ของหลวงพ่อเฉลิมนะนะ
นั่นแหละ <coughs> ครึ้มมาเลย
ครับ
เขาก็สวดสวดสวดจนเขาทำพิธีปลุกเสกพระเสร็จอะ เสร็จ เหมือนว่าปลุกเสกเสร็จแล้วครบสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วอะไรแล้ว ฝนตก
อืม
แต่ครึ้มมาแล้วนะครึ้มมาแล้วที่อื่นเขาตกรอบนอกหมดแล้ว
ครับ อ่าแต่ตรงนี้ตรงพิธีไม่ไม่ตก
ไม่ตก ไม่ตก
อื
ไม่ตก
ม
ตกตอนที่ว่า พิธีจบ ทุกอย่างครบทุกอย่าง
อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่ว่าปาฏิหาริย์เหมือนกันห้ามฟ้าห้ามฝน
อืม ครับ อืม
บางที ไม่รู้นะพี่ ผมไปต่างจังหวัดผมไปกับพี่คนหนึ่ง
ครับ
ผมโดนด่านเรื่องท่อดังผมทอกหน้าเผา
อืม
ขอให้ผ่าน
ครับ
ผ่าน
ผ่านเลย
ผ่าน อันนี้ขอแบบ
เป็นพ่อบารมีหลวงพ่อเลย
ก็เนี่ยองค์องค์นี้เลย
เรื่องท่อดังอะนะ ท่อรถดังอะนะ
นั่นแหละ
เราไปเปลี่ยนดีกว่าไหม
องค์นี้เลย ฮะ
<laughs> ไปไปเปลี่ยนปกติแล้วทำไมต้องทำดัง <laughs> ลำบากหลวงพ่อต้องมาช่วยเรื่องท่อดังอีกให้หลวงพ่อท่านช่วยเรื่องที่มีสาระกันนี้ไหม
เราก็ชอบเนาะวัยรุ่นแน่
<laughs> ไม่เอา
แม่พี่
นี่
ก็มีพี่คนก็
เดี๋ยว วัยรุ่นสร้างตัวอื
พี่คนก็ถามว่าอายุที่มาด้วยกันก็อายุมากแล้วก็
ม โยม เออ
นับถือกันน่ะ
ครับ
ก็หัวเราะกันน่ะ
ครับ
เฮ้ยจริงด้วยเหรอได้ด้วยเหรอ
อืม อืม
อันนี้คือ
อืม
ไม่เท่าไหร่พี่ไม่ต้องมานั่งมากมายแต่เรื่องฟ้าห้ามฟ้าห้ามฝน
ครับผม อ่าครับผม
ใช้ได้
หนักๆหลักๆเลยคือเราเอ่อที่เห็นจะๆเลยคือท่านเรื่องเกี่ยวกับเรื่องห้ามฟ้าห้ามฝนนะฮะ
ฟ้าฝน ครับ
อ่า โอเคครับผม วันนี้ก็นอกจากนะจะมาขอบขอบคุณแอดมากขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม อ่านั่นก็มาแล้วนะพี่ออสอนุชนะฮะประธานจัดงานนะครับผม ก็นี่ฮะ บรรยากาศการจัดเดี๋ยวผมก็จะถ่ายดูเป็นช็อตๆช่วงๆไปนี่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นงานประกวดพระเครื่อง อี พี หนึ่งนะฮะแล้วก็มีการเอ่อ ให้ชมพระในคอนะฮะของทีมงานนะฮะ เป็น เขาเรียกว่า คือไม่ให้ขาดเรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องนะฮะ แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวผมอาจจะมีคลิปที่สองนะฮะ ให้ดูต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ